เอ่อใช้ ของอาถรรพ์ตรงนี้มาอย่างเงี้ย ทำให้ดวงวิญญาณที่ถูกกักขังในร่างของแม่ย่าหรือเปล่ามันสร้างความทุกข์ให้ท่านไหมเพราะว่าเราบางทีเราใช้ในมุมของ ครูบาอาจารย์ที่เขาทำต้องมันก็ต้องเป็นไปตามวิธีกรรมเนาะที่ครูบาอาจารย์บอกแต่ว่าในมุมของ
ค่ะ
จิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันสร้างความทุกข์ให้เขาไหมหรือว่ายังไง
ครูบาอาจารย์ เอ่อ หมายถึงว่า
หรือเขาได้กุศลด้วย
หนูต้องเรียกเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าท่านตั้งใจที่จะอยู่เพื่อสร้างบารมี เพราะตอนที่พ่อเฒ่าหรือว่า
อ๋อ
เอ่อ พ่อปู่แก่ๆคนนั้นอะมาจะมาเอาไปอยู่ด้วยอะเขาบอกว่าไปสร้างบารมีด้วยกัน อยู่แบบเนี้ยก็ตายเปล่า
อืม
อยู่แบบเนี้ยก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
อยู่
คุณครูชิดคุณครูชิดก็ดวงใหญ่
คือ ทางวิญญาณบอกค่ะ ทางวิญญาณบอกว่าตาแก่คนนั้นอะตาปู่คนนั้นอะเป็นคนพาแกมาที่นี่มาอยู่ที่นี่
อืมอืม อืม
แล้วก็ตอนเอามาบอกว่าจะต้องไปสร้างบารมีด้วยกัน
อืม
อยู่แบบเนี้ยก็นอนตายเปล่า เดี๋ยวก็มีหมอผีคนอื่นมาจับไปทำพิธี
อืม
ก็ไปอยู่กับฉันนะ
อ๋อ
ฉันจะพาไปสร้างบารมีไปดูของสวยของงาม
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วทางคุณย่าเนี่ย
อืม
ซึ่งหนึ่งสองสามเนี่ย
อืม
ท่านย่าทั้งสามองค์เนี่ย ท่านพูดว่าฉันก็ไม่มาก็ได้
อืม
แต่ประเด็นคือท่านก็พูดว่าเขาไม่ได้บังคับฉัน
อ่า
ไม่ได้กดขี่ฉัน ไม่ได้สะกดวิญญาณฉัน ฉันจะไปเกิดเมื่อไหร่ก็ได้
อืม โอ
แต่ฉันอ้ยู่แบบเนี้ยฉันได้อยู่ร่วมกัน
ครับ
มีความสุข
อยู่ได้สร้างบารมี
อ่า
แล้วฉันก็ได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆ
ครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านพูดอะ ท่านบอกว่า ฉันมีความสุขที่ได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณี
อื
ฉันดีมีความสุขที่เห็นคนไล่ลาม
ม
ฉันเห็น ฉันมีความสุขที่เห็น เอ่อ คนรุ่นหลังสนใจ ก็คือเหมือนแบบเด็กน้อยอะมาสนใจเรื่องการรำการละเล่น
อ่าอ่า
ตอนฉันอยู่บ้านนอกฉันยังไม่เห็น อันนี้คือสิ่งที่ท่านพูดนะคะ
อืม อืม